สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาดูหนุ่ม หล่อรดน้ำต้นไม้ให้วันนี้ รดน้ำต้นไม้ด้วยรดน้ำหญ้าด้วยวันนี้ ฝนไม่ตก ก็ต้องรดน้ำบ่อยๆ ใช่ไหมพี่คำ ช่วงนี้ต้องรดน้ำบ่อยๆใช่ไหม ต้องขยันรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมเนี่ย
ต้องรดน้ำบ่อยๆให้ตายต้นอย่างนี้ตายเลย
เหรอ
ต้นเที่ยงเขาเอาต้นอะไร
โอ้โห เออ
กิ่งทองไหนเรากิ่งทอง
วันนี้มาดูหนุ่มสุดหล่อรดน้ำต้นไม้ครับ
ตายเลย
รดน้ำต้นไม้ วันนี้หยุดไม่ใช่มาทำไมเนี่ย
อยู่ก็มาอยู่ต้องมาลด
รดน้ำต้นไม้เหรอ
เออต้องมา
อือหือ
ไม่ได้ไม่ได้เลยตอนนี้ต้นไม้ตาย
มาปลูกได้กี่วันแล้วนี่
วันแล้ว
เหรอ
อาทิตย์แล้วเป็นอาทิตย์แล้ว
ทำไมแต่งตัว
ไม่แต่งตัวอย่างนี้นะคนสวนอ่ะไม่แต่งตัวอย่างนี้
แต่งตัวยังไงไม่เหมือนคนสวนเลยอ่ะ มา แบบไหนในวันนี้ฮะ
มาเล่นมาพักผ่อนกายาวทั้ง
เออ ปีใหม่ได้หยุดไหมเนี่ยวันนี้ได้หยุดหรือเปล่า
แล้วอยู่แล้ววันนี้ มันอยู่ในไหนมาเล่นเลย
เหรอขยันแท้เนาะ
อ่านอน
เออ
เดี๋ยวห้องไม่ดีนอน
อยู่ในห้องไม่ดี
ร้อนเล่า เดี๋ยวมันต้องเล่นน้ำมันเล่นน้ำ
เล่นน้ำอีก